มาค้นซีดีเก่าดูสิคะว่าเจออะไรเอ่ย เจอซีดีเก่าเก่ากึก ตั้งแต่ที่แม่สมศรีกับพ่อใหญ่เจอกันใหม่ๆนะคะ ตั้งแต่ที่แม่สมศรีมาอังกฤษใหม่ๆ อ่าพ่อใหญ่ก็ซื้อให้แล้วก็ถือมาด้วยนะคะ น้องไมค์ป่วนเมืองคาราโอเกะนะคะ พ่อแม่เปลี่ยนไปวู้สมัยนั้นบอกเลยว่าดังมาก ใครก็ร้องได้นะคะ ติด ติดติดฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องไมค์ป่วนเมืองพ่อใหญ่บอกว่าเก็บไว้ เก็บไว้เพราะว่าเป็นของรักของหวงพ่อใหญ่ที่พ่อใหญ่ฟังเพลงแรกๆ เพลงอ่าที่พ่อใหญ่ เจอกันกับแม่สมศรีนะคะ เพื่อนๆขาดูนี่ แกจะเก็บไว้นะคะ แกจะไม่ยอมให้เอาไปทิ้ง ฝรั่งหวงของซีดีเก่าไม่ยอมเอาไปทิ้งนะคะ วันนี้แม่สมศรีก็จะมา จัดแจงนะคะ ดูนี่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง พ่อใหญ่ บอกแกหลายรอบแล้ว แกก็เอามาวางไว้แบบนี้ แกไม่ยอมทิ้งของเลยนะคะ นานไม่ยอม
Oh, wet here now.
ไม่ ยอม
You made me get wet. What's up with you? Bothering me.
อ่าแม่สมศรีเอาถุงมาวางไว้ว่าจะเอาทิ้ง จะเอาไปทิ้งถังขยะหมดแล้วนะ เพราะว่าวางไว้กลางบ้าน แกก็ไม่ยอมนะคะ แกก็ไม่ยอม Which one you want, which one you not want, will get ready, you pick it out. เพราะว่าบอกพ่อใหญ่ บอกแกว่าอันไหนจะเอาอันไหนไม่เอาแม่สมศรีจะ เอาไปทิ้งแล้วอะเลือกออก Which one you want, you put that on. ฝรั่งหวงของไม่ยอมเอาไป ทิ้งสักอย่าง
All these, all these small ones want sorting out.
ทุก อย่างเลย วันนี้แม่สมศรีไม่ยอมนะคะ เพราะว่าเอามาวางไว้กลางบ้านแบบนี้ ก็เกะกะนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งก็อยู่ยังในอยู่ในชุดนอน เพราะว่าแกไม่สบายเนาะ แกก็บังคับให้แกมานั่งเลือก เพราะว่าถ้าแกไม่เลือกแม่สมศรีจะเอาเก็บใส่ถุง เอาไปทิ้งถังขยะหมดแล้ว แกก็ไม่ยอมนะคะ แกก็มานั่งเลือกว่าอันไหนจะเก็บไว้ อันไหนจะ เอาไปทิ้ง เพราะว่า เราต้องเคลียร์ของออกจากบ้าน เพราะว่าของเยอะเกิน เราไม่มีที่เก็บนะคะเพื่อนๆคะ หลังปีใหม่มา ก็เริ่มเคลียร์บ้าน อะไรที่เราไม่ใช้ เราก็ต้องเก็บเอาไปทิ้งบ้าง เพราะว่าบ้านเราจะไม่มีที่เก็บของเนาะ ของเยอะเกิน อันนี้ก็เอามาจากตู้ ตู้เก่าตู้โชว์นะคะ เพราะว่าทำห้องนั่งเล่นใหม่เนาะ ก็ขนออกมาจากตู้เก่าตู้โชว์ อ่า ซีดีนี้เป็นสิบปีแล้วไม่เคยใช้นะคะ ก็เก็บไว้ในตู้แบบนั้น ไม่เคยแตะ แต่พอแม่สมศรีบอกว่าจะเอาไปทิ้ง แกก็รีบเลยค่ะ นี่แกก็มาเลือกนะคะว่าอันไหนจะเก็บไว้ อันไหนจะเอาไปทิ้ง ต้องบังคับนะคะ บังคับบอกให้ทำ ถ้าไม่ ถ้าไม่ทำก็จะเอาวางไว้กลางบ้านแบบนี้เกะกะเนาะ เราเห็นเราก็ขวางหูขวางตาเราก็คือแบบว่าไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็คือฝรั่งเนาะ ฝรั่งก็หวงของนะคะ ของทุกอย่างพ่อใหญ่จะไม่ยอมทิ้งเลยนะคะ ซึ่งต่างจากแม่สมศรีเนาะ เพราะว่าเราเก็บไว้เราก็ไม่ได้ใช้ แม่สมศรีก็ว่า เพราะว่าซีดีมีแต่ซีดีเก่าๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่เข้าใจว่าฝรั่งแกจะเก็บไว้ทำไม เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้เอามาเปิดดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ดูกับ YouTube ดูกับ Netflix ไปนอกหนัง เราไม่ได้อ่ามาดูซีดีเก่าๆ นี่มีมีซีดีเก่า can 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 I have this music yeah yeah that one นี่จะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ซื้อมาจากเมืองไทยตั้งแต่ตั้งแต่เจอกันกับพ่อใหญ่แรกๆเลยนะคะ นี่ซีดีคาราโอเกะน้องไมค์ป่วนเมืองนะคะ นี่พ่อใหญ่ยังเก็บไว้ตั้งแต่ที่เจอกับแม่สมศรีแรกๆนะคะ แกไปเที่ยวเมืองไทยเนาะ แกก็ซื้อมาแล้วก็เอามา เอามาเก็บไว้เนาะ เปิดเปิดฟังสองสามครั้งนะคะ นี่เรามาค้นเรายังเจอนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องไมค์ป่วนเมืองเนาะ โอ้ อันนี้อันอันนี้อันนี้เก็บไว้ this one from uh, own one เนาะ
Yeah, we'll, yeah, we'll keep that.
แกบอกว่าแกจะเก็บไว้นะ คะอันนี้
I'll put on that pile, that which one's on the side.
น้องไมค์ป่วนเมืองเนาะ มาเจอซีดีเก่าแบบโห ให้เพื่อนๆดูว่าของเก่ามีเยอะขนาดไหนในห้องนี้ แล้วก็ไปดูอีกในห้องหนึ่งนะคะ ที่แบบว่ามีของของของเยอะมากนู่นซีดี ในห้องนี้ก็เรียงรายกันอยู่ ก็คือแบบว่าของเก่าของพ่อใหญ่เยอะมาก แม่สมศรีก็บอกว่าไม่ยอมแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านเรามีแต่ของเก่า ก็คือแบบมันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะพ่อใหญ่แกก็ไม่ยอมนะ แกก็เปลี่ยนจากมุมนั้นเอามาไว้มุมนี้ นี่ แม่สมศรีก็บ่นให้แก แกก็ย้ายจากมุมนั้นมาไว้ตรงนั้นตรงนี้นะคะนี่ ในกล่องนี่ก็มีนู่น อยู่ข้างกำแพงนู่นก็มีอยู่ข้างนอกก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะ มีแต่ซีดีเก่าของแกนะคะ คือแบบว่าแม่สมศรีเห็นแล้วก็แบบว่า ก็คือขวางหูขวางตาเนาะบ้านเรามีแต่ของเก่าของอะไรเยอะแยะไปหมด แม่สมศรีว่าแกวางไว้ตรงตรงกลางบ้านแม่สมศรีบ่นให้แก แกก็ไปเก็บจากตรงนั้นแล้วก็เอามาไว้บนเชลฟ์วางของนี่มีแต่ซีดีทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
Them are thrown away, but I want to check. I want to. They got some of the boxes are better than these, weren't
บอกเรานะคะว่าอย่าแตะของฉันนะ บอกว่า อ่ามุมนี้แกจะเอาไปทิ้ง แต่ว่าก่อนที่แกจะทิ้ง แกต้องมาอ่าเช็คอีกรอบหนึ่งดูดูนะคะ ดูแม่สมศรีก็กัดฟันหลายรอบแล้วนะคะ กัดฟันหลายรอบมากเลย เลือกยังไงก็ไม่หมดไม่จบไม่สิ้นนะคะ เพราะว่าแกย้ายจากมุมนี้แล้วก็เอาไปไว้มุมนั้นย้ายไปย้ายมานะคะ เราเนาะเราก็มีหน้าที่บ่นเนาะแกก็มาเลือกแล้วนะคะ ว่าอันไหนจะเก็บไว้ อันไหนจะไม่เอา แต่ว่าก่อนที่จะเอาไปทิ้งแกก็บอกว่าต้องเช็คอีกรอบนะคะเพื่อนๆค่ะต้องเช็คอีกรอบ อย่ามายุ่งของของฉันนะฝรั่งยื่นคำขาดเลย อย่ามายุ่งของของฉันนะ แม่สมศรี
Throwing away, but I want the boxes.
Okay, just leave on here. Leave that I will throw away.
No, you won't. I'll be throwing away. You don't throw anything away.
เอาใหญ่อ่ะบอกเราบอกว่าจะเอาไปทิ้งแกก็ไม่ยอมนะ ใช้งานคนป่วย นี่นะคะเพื่อนๆค่ะที่เห็นวางเรียงรายกันนี่มีแต่ซีดี แต่ว่าเป็นซีดีเก่านะคะ มีทั้งเพลงมีทั้งหนัง มีทั้งคาราโอเกะแม่สมศรีก็ไม่เคยเอามาเปิดดูเลยนะคะ ไม่เคยแบบว่า เพราะว่าทุกวันนี้อ่าเทคโนโลยีเราเปลี่ยนไปเนาะเราดูได้กับหาฟังได้กับทาง YouTube และทาง Netflix ก็ว่ากันไปเนาะแต่ซีดีเก่าแบบนี้ก็คือฝรั่งแกหวงของมากพ่อใหญ่ฝรั่งหวงของมาก แม่สมศรีก็ยื่นคำขาดหลายรอบแล้วนะว่า อย่าเผลอนะ ถ้าอยู่เผลอเมื่อไหร่ฉันจะเอาไปทิ้งให้หมดเลย เพราะว่าวางเกะกะนะคะเพื่อนๆขาเพราะว่าเราเก็บไว้แม่สมศรีก็ไม่ได้ใช้งานอะไรเนาะแต่ว่าพ่อใหญ่แกขายนะคะ แกเอาลงกับโซเชียลแล้วก็ขาย แต่ว่านานๆทีจะขายได้เนาะเพื่อนๆค่ะแต่แกก็ยังเก็บไว้พ่อใหญ่แกรักแกรักของของแกมากของทุกอย่างดูสิคะนู่นทั้งเสื้อทั้งอะไรจากห้องกินข้าวนะคะ ตอนนี้กลายเป็นห้องเก็บของแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะดูนี่โต๊ะกินข้าวนะคะ ทั้งเสื้อผ้าทั้งอะไรก็ไม่รู้วางและเกะละกะไปหมด แม่สมศรีก็ได้แต่บ่นนะคะเพื่อนๆค่ะบ่นไปอ่าแกก็จะย้ายมุมนะคะแม่สมศรีบอกว่าวางไว้ตรงนี้ไม่ได้นะ ก็คือขวางหูขวางตาฉันแกก็จะย้ายมุมนี้ เอาไปไว้มุมนั้นอ่ะสักพักหนึ่งสองสามอาทิตย์ ผ่านไปแม่สมศรีบ่นแกก็จะย้ายจากมุมนั้น แล้วก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆค่ะ อยู่แค่นี้แหละค่ะบ้าน จนตอนนี้แบบก็คือปีใหม่แล้วเราก็อยากจะเคลียร์บ้านเคลียร์อะไรแบบว่าสิ่งที่ไม่ดีวางละเกะละกะของทั่วบ้านเนาะแม่สมศรีก็อยากจะจัดบ้านใหม่ แต่ว่าก็จะยากซะเหลือเกินค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะมีปัญหากัน <laughs> แทบทุกวันเลยกับพ่อใหญ่ที่แบบว่าฝรั่งแกหวงของมาก แกหวงของทุกอย่างไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นซีดีหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ แกจะเช็คถังขยะทุกวันเลยว่าวันนี้แม่สมศรีเอาอะไรทิ้งบ้าง ถ้าแกเห็นแม่สมศรีเอาอะไรทิ้ง แกก็จะไปเก็บออกมานะคะ ไปเก็บออกมาแล้วก็จะดูก่อนว่าอันนี้ อันนี้ใช้ได้หรือเปล่า แกก็จะไปไว้ในโรงรถนะคะ โรงรถมีอยู่สาม มีอยู่สามโรงรถนะคะโรงใหญ่โรงขนาดกลางขนาดเล็ก เต็มทุกโรงรถค่ะเพื่อนๆค่ะ เต็มทุกโรงเก็บของแม่สมศรีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าทำไม <laughs> ทำไมแกถึงเป็นแบบนี้แล้วก็ห้อง conservatory ห้องที่หลานชายเคยมาอยู่นะคะ แล้วก็พ่อใหญ่ผิดใจกันกับหลานชายเนาะตอนนี้หลานชายก็กลับไปอยู่กับแม่เขาแล้ว ห้องที่หลานชายเคยอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของไปโดยปริยายแล้วเดี๋ยวแม่สมศรีก็จะแพนให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้โอ้โห นี่
These three I want.
นี่ก็จะเป็นห้องอ่า conservatory ที่แม่สมศรีบอกนะคะที่หลานชายเราเคยมาอยู่ เพราะว่าแม่สมศรีทำห้องนั่งเล่นใหม่เนาะโซฟาอันเก่าก็จะย้ายมาไว้ในห้องเก็บของนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ของก็จะมีเยอะแยะค่ะของของก็ชิ้นเล็กชิ้นน้อยอ่ากระจายกันไปนะคะ ตอนนี้จากห้องนั่งเล่นก็จะกลายเป็นห้องเก็บของอีกห้องนึงไปโดยปริยายนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เลือกไปเลือกมาเจออันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ China Do อ่า China China Dance is that called dance China Dance and China Doll นี่เพลงแบบว่าก็หมวยนี่คะใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ
Yeah.
แม่สมศรีก็จำไม่ได้เนาะเพราะว่าโอ้โหเก่าเก่ากึกมากเลย ซื้อมาตั้งแต่ร้อยอ่าร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะ แผ่นหนึ่ง China Doll China Dance นี่ นี่ฟังจนแบบว่า สมัยนั้นเนาะติดหูติดปากติดฮิต ติดยอดฮิตเนาะอันนี้ซื้อมาเอามาไว้สอนลูกๆนะคะ เรามารื้อซีดีเก่าเราก็เจอของอันล้ำค่า
These are saleable, can sell.
Coming โอ้ยนี่ค่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ค่อยก็เก็บของไปค่ะ พอเราบ่นแกก็จะย้ายแกแกย้ายมุมอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะแกย้ายมุมอีกแล้ว จากมุมนั้นมาไว้มุมนี้นี่มีแต่ของมีแต่สมบัติแกเลยนะคะ สมบัติเก่า ไปแล้วนะคะ แม่สมศรีก็จะช่วยพ่อใหญ่เก็บของแล้วนะคะ ขอบคุณทุก ๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีและพ่อใหญ่ฝรั่งในวันนี้นะคะ ช่วยกันรื้อซีดีเก่าว่าอันไหนจะเก็บไว้ อันไหนจะเอาไปทิ้ง แต่ว่าการจะเอาไปทิ้งนี่ยากมากเลยพ่อใหญ่ตัดสินใจยากมากเลยว่าชิ้นไหนจะเอาไปทิ้งแกไม่กล้าทิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปก่อนค่ะ ไปช่วยพ่อใหญ่เลือกค่ะ สมบัติอันล้ำค่าของพ่อใหญ่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Uh,